สวัสดีครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผมพิกัดที่ตั้งครับบ้านนาโปงหมู่6ตำบลไซมูลอำเภอไซมูลจังหวัดยโสธรขอเชิญชวนทุกท่านติดตามขอรับชมคลิปน้ำกันครับผม สวัสดีครับคุณพ่อประจิตครับผม
ครับครับผม
ก่อนสิเข้าไปติดตามเนื้อหาสาระเนาะ
ครับผม
ผมก็จะให้พ่อ แนะนำเจ้าของพ่อให้พี่น้องได้ฮู้ พ่อสังเขปเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ปัจจุบันที่ตั้งนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ้านหยังครับผม
เป็นบ้านนาโป่งหมู่6ตำบลไทรมูลนะครับ อำเภอไทรมูลจังหวัดยโสธร
คุณพ่อก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านนี่เนาะครับเนาะ
ครับแม่นครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่6
หมู่6เนาะครับเนาะ บ้านนาโปง
ครับ
ตำบลไซมูล
ครับ
อำเภอไซมูลเนาะครับเนาะ
ครับผม
จังหวัดยโสธรนี่แหละพี่น้อง
ครับ
ก็เริ่มเข้าเนื้อหาสาระเลยแล้วกันเนาะ
ครับครับ
พ่อ เฮ็ดเกษตรด้านการเลี้ยงแพะนี่มานานยังครับพ่อ
ก็เบื้องต้นต้องคุยกันว่าที่แรกนะผมเป็น ประธานสหกรณ์เกษตรการเกษตรทรายมูลนะครับ
อ๋อ
ที่นี่เบื้องเรื่องอาชีพของสมาชิกแล้วเนี่ยว่า ในการเลี้ยงงัวกระสร้างหรือการที่เราจะมีอาชีพที่เสริมนะครับ ผมก็เลยได้ไปคุยกับทางคณะกรรมการนี่นะครับเราเฮ็ดจั่งใดส่งเสริมอาชีพสมาชิก แต่ว่าการส่งเสริมอาชีพสมาชิกเราต้องเฮ็ดก่อนเพื่อเป็นการนำร่องให้สมาชิก ก็เลยได้ไปปรึกษาแล้วก็ไปเลาะเบิ่งงานแถวหนองคายนะครับแถวท่าบ่อแถวอุดรเนี่ยแล้วก็ข้ามไปลาวนะครับประเทศลาวไปเบิ่งว่าการบริโภคแพะเนี่ย นะครับซึ่งมันเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ที่ทาง พื้นบ้านเราเนี่ยนะครับในเขตจังหวัดยโสเนี่ยยังบ่ทันมีการเลี้ยงที่แพร่หลาย ก็เลยได้นำเอาแพะเนี่ยนะครับ มาทดสอบเบิ่งอยู่ที่สหกรณ์ก่อนนะครับประมาณ40ตัว ที่แรกนะครับ
อืม
แล้วก็เลยขยายให้คณะกรรมการเนี่ยนำไปเลี้ยงเพื่อเป็นการทดลองเบิ่งว่า แพะเนี่ยต้องไปหาสาเหตุไปหาประเด็นก่อนว่าในการเลี้ยงแพะขยายพันธุ์เนี่ยมันที่ สามารถที่ หนึ่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้บ่มีตลาดที่ชัดเจนบ่ แล้วการที่เราสิมาเลี้ยงเนี่ย ต้นทุนนะครับในการลดต้นทุนเราสิเฮ็ดแบบใดนะครับผมก็เลยนำเข้าของฟาร์มผมเนี่ยนะครับแล้วก็มาเฮ็ดเป็นแบบว่า
อืม
เฮ็ดแบบบ่ต้องลงทุนหลายเอา
อืม
ปรับสภาพตามพื้นที่ที่เรามีนะครับเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการลงทุน
อืม อ่ะนี่แหละดังที่พ่อเพิ่นว่า
อืม
ใส่ ทุนที่บ่สูงสำหรับไทบ้านเขาจะสามารถเฮ็ดนำกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ปัจจุบันที่ตั้งเป็นฟาร์มแพะของพ่อเนาะแต่ก่อน
ครับ
โรงเรือนหม้องนี้เป็นหยังครับหม้องนี้ครับ
แต่ก่อนนี่ผมเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัวผมก็เลยมาปรับสภาพ
อืม
เป็นคอกแพะ นะครับพอแพะเนี่ยมันจะนอนตรงเป็นตรงแคร่แต่เราต้องตีแคร่เป็น
อืม ครับ ครับครับ
พื้นไม้ขึ้นมันก็จะขึ้นไปนอนนะครับ
ครับ อืม
ปรับสภาพได้แบบว่า ท่านมือใหม่สิเลี้ยงนี่เป็นเถียงนาก็ได้นะครับเป็นเถียงนาเป็นเถียงนาพี่น้องแต่ว่าพื้นที่ที่เลี้ยงก็อยู่ประมาณถ้าจะเลี้ยง10โตวก็น่าอยู่ประมาณ4-5ไร่นะครับเพราะแปลงนี่เราต้องมีแปลงหญ้านะครับ
อืม ครับ อืม
ในการลดต้นทุน
เอาล่ะที่ผมเห็นนะพ่อเนาะ
ครับ
ลักษณะการที่ต้องพ่อจะเข้าถึงง่ายสำหรับมือใหม่นะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อก็ใจไม้เศษไม้เก่าทั้งพื้นบ้านเฮาที่เหลือนี่มาใส่นะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ขนาดของพ่อเนาะครับขนาดโรงเรียนพ่อนี่เป็นย่อยๆนะผมเห็นหลายหลายหม่องอยู่
ครับ
ขนาดเท่าไหร่ครับ
ประมาณ8เมตรคูณ6เมตรก็พอสำหรับ 10โตว
อ๋อ 10โต
นะครับประมาณ10 โตวนะครับก็ได้
เอ่ อ กับอาจจะจุแพะได้ทั้งหมดจักตัวพ่อ
ประมาณ 10โตว
10ตัว
ในพื้นที่นี้
อ๋อ ครับครับครับชัดเจนเนาะ
ครับ
ลงทุนต่อคอกนี่เนาะ8 คูณ 7นี่ พ่อ พ่อลงทุนไป หมดจักบาทครับเอานี่แหละที่พี่น้องเห็นอยู่แต่ว่าเดิมที่มันเป็นคอกงัวขุนเก่าเนาะพ่อเนาะ
ของผม ครับ
บ่ได้รวมทั้งสังกะสีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เฉพาะคอก8 คูณ 7เนาะพ่อเนาะ
ครับ
หนึ่งล็อกนี่เนาะ
ครับ
ขังแพะได้10ตัวพ่อลงทุนไปเท่าไหร่ครับบ่รวมหลังคานะครับ
บ่เท่าใดนะครับประมาณบ่ถึง3,000ดอก
เนาะ
ครับบ่ถึง 3,000
ต่อล็อก โอ้อยู่วางนี่เนาะพ่อเนาะ
เราก็ใช้เศษ ที่มันของเรามีอยู่แล้วนะ
วัสดุที่หาได้
ครับ ครับวัตถุหาได้
อ๋อจุแพะได้อยู่
ครับก็ง่ายๆ
10ตัว
ครับ
อันนี้เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้เกษตรกรที่เงินทุนยังบ่หลายเนาะพ่อเนาะสามารถ
ครับครับ
โรงเรียนเท่ากับบ่ทันได้เน้นครับ
ครับ
ผมเข้าใจถูกบ่พ่อเนาะ
ถูกครับถูก
เน้นที่เรื่อง สายพันธุ์ก่อน
เรื่องสายพันธุ์กับแปลงหญ้าครับ
อันนี้ชัดเจนเนาะโรงเรียนชัดเจนต่อไปสิเบิ่งไปตามเบิ่งการเตรียมการอีกสำคัญอีกอย่างหนึงพ่อเขาเอิ้นแปลงปล่อยแล้วก็แปลงหญ้าเนาะ
ครับ ครับผม
ตามครับผม
ครับ
นี่แหละหนึ่งสิ่งสำคัญที่พ่อเพิ่นแนะนำเนาะพ่อเนาะก็คือการ
ครับผม
ปลูกหญ้าเนาะครับเนาะเขาเอิ้นแปลงปล่อยก็ได้แปลงหญ้าก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ตัวนี้เป็นแปลงหญ้าที่ เราต้องนำไปบดเพื่อเป็นอาหารเสริมในช่วงที่
อืม
ไอ้ใส่อาหารเสริมนะครับเพื่อผสม
ครับ
ในหัวอาหารที่บางทีอาจเราจะเสริมหัวอาหารมันนะครับไปบด
อืมอืม ครับ
นะครับเป็นแปลงเสริมแปลงหญ้าเสริมนะครับแปลงปล่อยเป็นแปลงที่
อืม ครับ
จัดเป็นล็อกไว้ที่ ช่วงเช้าเนี่ยเราจะปล่อยประมาณ4-5 โมงเราก็ปล่อยออกให้มันไป กินนะครับ
นั่นเป็นแปลงหญ้าธรรมชาติเนาะ
ครับแม่นแปลงหญ้าธรรมชาติ
เดี๋ยวพี่น้องก็จะเห็นอยู่เนาะเพราะเพิ่นจะปล่อยลงให้เบิ่งอยู่
ครับ ครับ
นี่แหละ พวกนี้เป็นเขาเอิ้นว่าอาหารจากทางธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ของพ่อเลี้ยงนี่เนาะพ่อได้ใส่หัวอาหารข้นอาหารเม็ดหยังบ่ครับพวกอาหารเสริมบ่
ผมจะใช้ในช่วงที่ มันลูก ไอ้แพะที่มันคลอดใหม่
อ๋อ
นะครับเป็นอาหารนมบำรุงมันนะครับบำรุงน้ำนม นะครับเพราะว่าแพะเนี่ยมันออกลูกเป็นส่วนมากจะเป็นแฝดสองหรือสามจังซี้นะครับ
อืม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 ครับ
แต่ถ้ากินแต่ธรรมชาติมันอาจจะบ่พอนะครับบางเทื่อต้องใช้อาหารเสริมพวก
ครับ
หัวอาหารน่ะหัวอาหารประเภทหัวอาหารงัวจั่งซี้มาเสริมนะครับบดผสมกับหญ้านะครับนี่คือแปลงที่ผสม
ครับ อ๋อ สรุปว่าพ่อจะใส่เฉพาะ แม่ที่คลอดลูกแล้ว
ใช่ครับ
ช่วงนั้นเท่านั้นแม่นบ่
ครับ
ปกติเขาก็เลี้ยงทั่วไปธรรมชาติ
ใช่
โอ้ง่ายๆเลยเนาะ
ครับ
แบบว่าช่วงเลี้ยงธรรมดาเพิ่นบ่ได้ตั้งท้องหยังก็เป็นพวกหญ้าจังซี่เนาะพ่อเนาะ
ครับก็ปล่อยกินธรรมชาติ
พวกอาหารคนอาหารเม็ดจะบ่เน้น
ครับบ่เน้น
อ๋อ หญ้าที่พ่อปลูกนี่เป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
เป็นนี่เป็นหญ้าหวานนะครับเป็นหญ้าหวานตัวนี้เป็นพวกไอ้กินนี่
อื ม อื
กินนี่
มครับครับนี่ก็มีส่วนสำคัญ ช่วยลดต้นทุนได้เยอะแม่นบ่พ่อ
แม่นครับ
อยากแนะนำให้พี่น้องได้ถ้าเลี้ยงอีหลีต้องบ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายเป็นแพะจังซี่ผมว่าก็จะดีอยู่เนาะ
ครับเพราะว่าถ้าเขามีหญ้านะครับ
อืม
หนึ่งมันก็มีโปรตีนสูงพวกหญ้ามีวิตามินสูง
ครับ อืมอืม
การที่เราไปลงทุนซื้อหัวอาหารนี่เนาะมันก็เป็นต้นทุนสอบหนึ่งก็หลายร้อย
ครับ อื
นะครับ
ม
บัดนี้ถ้าเราใช้หัวอาหาร เป็นหลักเนี่ย
ครับ
เราเลี้ยงก็เพื่อเราต้องการมีกำไร
อืม
ถ้าเราสามารถลดต้นทุนได้หลายเท่าใดเราก็มีกำไรหลายเท่านั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ อยากให้พี่น้องนี่นะครับที่มีความอยากเลี้ยงแพะนี่นะ
อืม
ก็ต้องมีพื้นที่นะครับพื้นที่ในการ แปลงหญ้านะครับเพื่อจะเป็นการลดต้นทุนนะครับ
ครับ อืมเป็นแนวทางเลือกที่ดีเนาะ
ครับ
ทุกอย่างถ้าเฮาลดต้นทุนของเพิ่นได้ ก็ส่งผลต่อกำไรเฮาเนาะครับเนาะอ้าวชัดเจนต่อไปผมสิพาพี่น้อง ไปแนะนำสายพันธุ์แพะที่พ่อเพิ่น
อืม
จะแนะนำว่าควรเลี้ยงสายพันธุ์ใดจะเหมาะกับพื้นที่ทางภาคอีสานเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
ทางการเชิงสายการตลาดเนี่ย
ครับ
ตามครับผม สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ว่าคือต้องปล่อยให้แพะเพิ่น ลงสู่แปลงปล่อยนะพ่อเนาะ
ครับ
ทางธรรมชาติมีความสำคัญบ่พ่อตุน
ตัวนี้การปล่อยนี่ก็ต้องปล่อยช่วงที่ มันแดด
อืม
จัดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยช่วงเช้าหลายเนี่ยมันจะมีพยาธิ
ครับ อืม
นะครับต้องปล่อยให้ มัน หญ้าแห้งแล้วว่าง่ายๆซะคือจากช่วงเช้าหลายนี่มันพยาธิจะขึ้น
อืม
นะครับเฮ็ดให้ แพะนี่ติดพยาธิได้ง่าย
อ่ะประโยชน์ที่แพะจะได้รับเนาะพอเพิ่นก็แนะนำว่าบ่ควรจะปล่อยเศร้าหลายให้น้ำหมอกน้ำค้างจางหายไปก่อนแน่สวยจักหน่อย
ครับ
พวกหญ้าพวกหยังก็บ่ให้เปียกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ประโยชน์อีกอย่างหนึงที่แพะจะได้รับสำหรับการปล่อยลงมาเนาะพ่อเนาะคือให้เพิ่นมาหยังครับ
คือ ก็เฮ็ดให้ ไอ้ เว้าซื่อแพะน่ะมันได้ออกกำลังกาย มันก็จะมาออกมาหยอกมาเล่นกัน
อ๋อ อืม
นะครับ
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเพิ่นเฮ็ดให้ร่างกายเพิ่นเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ
รู้สึกว่าเพิ่น สดชื่นเนาะ
สดชื่นขึ้น
คือคนที่อยู่ในโรงเรือนหลายก็จะบ่ค่อย
ต้องมีอากาศที่โล่งแน่
อ๋อ
นะครับจั่งซี้ อากาศปลอดโปร่งในช่วง สวยๆแน่นะครับแต่ว่าก็ ไอ้ช่วงที่แนะนำให้ปล่อยก็ประมาณ3-4โมงเป็นนะถ้ามื้อใดมัน
อืม
แดด นะครับ
นี่ก็มีความจำเป็นอยู่เนาะผมว่าเนาะมีความจำเป็นนะครับ
แม่นๆครับ มีความจำเป็นนะครับ
ทุกคนจะเลี้ยง
เพราะว่าถ้าปล่อยเช้าหรือปล่อยให้มันออกเองเลยเนี่ยหนึ่งมันอาจจะ แพ้อากาศนะครับเฮ็ดให้เป็นหวัด
อืม ครับครับครับ
นะครับก็ค่อนข้างที่ระวังยากในช่วงเช้านี่
อืมอืม
นะครับ
มานี่แหละเขาเห็นนะครับเนาะ ด้านโน้นก็เป็นแปลงปล่อยอีกแปลงนะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเพิ่นจัดแบ่งมาให้น้องๆแพะเฮาล่ะครับ เดี๋ยวลงมาหากินเพิ่นก็หากินของเพิ่นจังซี่ประจำเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
อืม อ่ะนี่ละต่อไปเขาสู่ประเด็นการ เลือกสายพันธุ์แพะที่พ่อเพิ่นก็เลี้ยงมาจากปีก็พ่อ
เข้าปีที่สองแล้ว
เข้าปีที่สองเนาะก็ประสบผลสำเร็จอยู่พอสมควรอยู่เนาะพ่อเนาะ
ปีที่สอง ครับผม
สายพันธุ์ที่พ่อเลี้ยงอยู่ปัจจุบันนี่เป็นสายพันธุ์ใดพ่อ
เป็นบอนะครับบอแองโก
อืมลูกผสมเองโก
ลูกผสมโต
ครับผม
เรียกประมาณ80
เลยประมาณ80เนาะครับเนาะนี่แหละต้นโตมันพี่น้อง เป็นหยังพ่อจึงเลือกสายพันธุ์นี้ครับผม
เพราะว่ามันเป็นที่ผมเบิ่งแล้วนะถ้าเป็นไอ้ เลือดที่สูงนะครับมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพ
อืม
อากาศ
อืม
ของบ้านเฮาเนาะ
อืม
ที่นี่ถ้าในสายพันธุ์เนี่ยผมทดลองเบิ่งแล้วมันทนทานต่อโรค นะครับแล้วก็
อืม
การเลี้ยงก็ง่ายเจริญเติบโตดี
อืมอืม
นะครับบ่ได้ยุ่งยากหลาย
อืมอืม
นะครับ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
และทางลัดทางเลือกอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ครับ
เกษตรกร ควรจะนำ แบบใดครับแพะแบบใดเขามาเลี้ยงจะให้ผลเร็วนะครับส่งผลเร็วต่อผู้เลี้ยง
ผมไอ้มันก็แล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่นะ
ครับเอาทางเลือกที่ดีสำหรับเกษตรกรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จะได้ผลเร็วเนาะพ่อเนาะตามประสบการณ์ของพ่อ
ครับ
ควรจะนำ แพะ แบบใดเนาะครับแพะ
อืม
จังใดเขามามันจึงจะให้ผลเร็วแก่ผู้เลี้ยงได้เร็วนะครับผม
จะ ผู้ใดที่เป็นเกษตรกรมีความสนใจอยากเลี้ยงแพะนี่เนาะ ที่ประสบการณ์ผมเลี้ยงมานะผมจะเรียก
อืม
เป็นแม่ที่ติดท้องมา
อื
แม่มีลูกติดท้องหมายถึงแม่สาวสมมาแล้วจังซี่นะ
ม อืมอืมอืม
หรือแม่สาวที่พร้อมจะผสม
อืม
นะครับ มาเลี้ยง ก็อยู่ประมาณ3-4 เดือนมันก็คลอดลูก
อ๋อ
นะครับก็ได้ผลเร็ว
ครับ
นะครับผม ซื้อมาที่แรกเนี่ย10 ตัว
อืม
นะครับ10แม่ก็ติด มันมาทั้งหมดแหละ
อืมอืมอืม
กลับมาอยู่กับผมเนี่ยนะครับนี่มันเป็นรอบที่สามที่สี่แล้ว
อืมอืมอืม
นะครับสำหรับลูกมัน
ครับครับ
นะเป็นรอบที่สี่แล้ว
ในระยะเวลาเขา2 ปีที่พ่อว่าเนาะ
ครับ
ให้ลูกรอบที่สี่แล้ว
ครับ
ครับผมครับโอ้
นี่รุ่นสุดท้ายที่สี่รอบที่สี่
ก็ถือว่าเร็วอยู่พอเนาะ
ครับ
ในละพ่อ การมีพ่อพันธุ์ที่ดีในฟาร์มก็ส่งผลต่อฟาร์มเฮาอยู่นะครับเนาะเฮาเบิ่งพ่อพันธุ์จังหน่อยครับ ครับผมจะเห็นอยู่พ่อพันธุ์เพิ่นอืม
ว่าพัน
ครับ อ้าวขอสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็พ่อแนะนำนะครับสำหรับเรื่องพ่อพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับสำหรับไอ พ่อพันธุ์นี่นะครับ มันจะใช้ได้เฉพาะ ไอ้ รุ่นแรก นะครับ รุ่นของ ที่เป็น เรานำเข้ารุ่นแรกคือแม่พันธุ์รุ่นแรก
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นลูกของมันแล้วเนี่ยจะให้มาผสมเนี่ยนะครับก็บ่ขอแนะนำเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้
อืม
เป็นเลือดชิดอะเนาะ
อืม
เลือดชิดเฮ็ดให้สายพันธุ์มันบ่ ใหญ่เร็วว่าง่ายๆซะ
ส่งผลต่อพันธุกรรมลูกเพิ่น
ถูกครับครับ
จะตัวเล็กตัวแค่แก่นแม่นบ่
ครับเราก็ต้องไปหาจากสายพันธุ์อื่นครับว่าเป็นพ่อพันธุ์ผสม รุ่นต่อไปอีก
สรุปง่ายๆคือพอสมลูกจะบ่ดี
ครับ
ต้องหาพ่อพันธุ์ชุดใหม่เข้ามาทับ
แม่น
แม่พันธุ์รอบลูกของเพิ่นรอบต่อไป
ครับ แม่นครับ
โอเคชัด
เราต้องแยกนะเราต้องแยกออก
คือจับลูกเพิ่นแยกจากพ่อเพิ่นพ่อหลักเพิ่นเนาะ
แม่น
มาเป็นลูกนี่ไว้ สำหรับแพะท้องนี่ก็ต้องแยกเคลื่อนบ่ครับยามเพิ่นท้องป้องกันการแท้งกันเนี่ยมีส่วนบ่
แม่น ช่วงสิคลอดเนี่ยประมาณไอ้ ใกล้สิเรารู้ว่ามันจะคลอดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็ต้องจับแยก
อืม
เพราะว่าหนึ่งป้องกันการกระแทก ก็จะอาจจะมีการแท้ง
อืม ครับ
ก่อนกำหนดจั่งซี้เนาะ
ครับครับผมครับผม
ครับ
จะบ่ส่งผลดีแก่ แพะเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็พวก ถ้าเพิ่นเกิดแท้งก็หมายความว่ารายลงรายได้ของก็จะขาดหายไปจากตรงนั้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะก็ฮู้ ก็ฮู้การเลี้ยงมาพอสมควรเนาะสาระเรื่องการเลี้ยงการเตรียมการลงเรือนแล้วก็ สาระรวมๆภายในคลิปมาแล้วต่อไปผมจะพ่อเพิ่นสรุปเรื่องไอ้ เกี่ยวกับการ สร้างรายได้เนาะพ่อเนาะ ช่องทางที่พ่อขายก่อนเนาะ พ่อนี่มีช่องทางขายจังไดเนี่ยครับผม
อืม ช่องทางการขายเนี่ยนะครับถ้ามันตกลูกออกมานี่ เราก็ต้องเบิ่งว่า ถ้ามันเป็นไอ้ตัวแม่เนาะตัวใดที่มัน
ครับ
เป็น ไอ้สามารถที่ ให้ลูกอะนะหมายถึงว่ามันหุ่นดีเนาะมันหุ่นดีมันสมควรที่เฮ็ดแม่พันธุ์เราก็แยกไว้
ครับ อืมอืมอืม
ตัวใดที่มันเลี้ยงเนี่ยบางเทื่อการกินนมมันบ่คือกันเนาะการกินอาหารบ่คือกันมันอาจจะเจริญเติบโตบ่เท่ากันเราก็คัดออก
อืม อืม
เพื่อออกมาขุนขายเป็นกิโลเอา
โอ
นะครั้บ สำหรับตัวผู้เราก็แยกคัดออกมาเป็น เลี้ยงเพื่อให้ขายได้ขายแล้วเราก็ต้อง เอามาขุนน่ะนะครับขุนแบบงัวเอา
เป็นลูกขุนเนาะครับเนาะเอิ้นเนาะ
นะครับครับเป็นขุนครับขายเป็นกิโลเอา
ผมแทรกนิดนึงเนาะการขายช่องทางพ่อคือ ถ้าตัวใดงามก็แยกเป็นขายสายพันธุ์โดยตรง
ครับ
เนาะ
ครับ
ตัวใดบ่สมบูรณ์เนี่ยก็มาทำเป็นลูกขุน
ครับ
โอ้มีสองช่องทาง
ครับ
เนาะ
ครับ
นี่แหละซึ่งมื้อนี้พ่อเพิ่นก็จะแนะนำรายได้เนาะเพราะว่าพ่อเพิ่นเลี้ยงมานี่ถือว่าประสบความสำเร็จนี่สามารถฟาร์มนี่สามารถ
ครับ
สร้างรายได้เลยเด้อพี่น้องเด้อบางฟาร์มเพิ่นยังสร้างบ่ได้ผมไปถ่ายเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นยังบ่ทันสร้างเนาะครับเนาะ
อืม
นี่สำหรับของพ่อนี่สร้างรายได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่อเพิ่นคำนวณออกมาเป็นรอบก็เฉลี่ยเป็นรายปีเนาะครับพ่อเนาะ รายได้ของพ่อเนาะครับเนาะจากการขาย ลูกขุนแล้วก็ขายสายพันธุ์เนาะพ่อเนาะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่พ่อ
ที่ผมเริ่มเลี้ยงมาเนี่ยเนาะ
อ่า
เข้าปีที่สองเนี่ยผมขายไปสามรอบ
ครับ
สามรอบนี่คือหมายถึงก็อยู่ประมาณรอบละ10โต
อ่า
นะครับ10โตครับตัวหนึ่งตกประมาณ4,000
อืม
นะครับก็ อยู่ประมาณ 30 ตัวนี่ก็ประมาณแสนกว่าบาท
เนาะ
นะครับ
รอบ
รอบปี
นี่ปีเนาะพ่อเนาะ
รอบปี
โอ้ครับผมครับผม เอาเรื่องไรดงได้เรื่อง การเลี้ยงการเตรียมการกะ ให้พี่น้องได้รับฟังพอสมควรแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บาดจิกสิพ่อสรุปแนะนำเกษตรกรในว่า การเลี้ยงแพะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันก็ส่ง ผลดีแก่ผู้เลี้ยงเนาะครับ จังใดเนี่ยเนาะครับเนาะพ่อสรุปให้ผมเนี่ยเนาะคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเนาะครับผม
ครับ คือผมว่าอาชีพที่เราเลี้ยงหรือ ที่สามารถเป็นรายได้ เสริมเรามาได้นะครับตามที่ผมก็เฮ็ดมาเกือบทุกอย่างนั่นล่ะบ่ว่าจะเป็นเลี้ยงวัวเลี้ยง ต่างๆ
ครับ
แต่ผมมาเบิ่งแล้วแพะเนี่ยมันมีทางเลือกที่หลายแล้วก็ให้ผล ไอ้ค่าตอบแทนที่ผมว่าเร็ว
อืมอืมอืม
แต่ถ้าผมว่าแนะนำอยากให้เลี้ยงคือหนึ่ง แพะเนี่ยมันออกลูกปีหนึ่งสองโต
ครับ
โอ๊ยสองรอบนะครับปีหนึ่งประมาณสองรอบ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นที่ข้อได้เปรียบของแพะนี่คือมันให้ลูกแฝด
โอ
นะครับ
้
ให้ลูกแฝด
ครับ
แฝดสองแฝดสามก็มีจั่งซี้นะครับแล้วก็ตลาดก็กว้าง
อืม ครับ
นะครับพอผมก็เฮ็ดเกี่ยวกับ งานอยู่สหกรณ์เนาะเป็นกรรมการสหกรณ์ก็สามารถ
ครับ
เลี้ยงแล้วก็เฮ็ดเครือข่ายกันนะครับพอมีตลาดก็สามารถที่
อืม
นะครับติดต่อกันได้นะครับอยากขายนะครับเราก็มีตลาดรองรับนะครับหรือ พี่น้องอยาก ได้แม่พันธุ์นะครับเราก็มีทีมงานที่สามารถหาแม่พันธุ์ให้ พี่น้องได้นะครับในราคาที่ ถูกอะนะบ่แม่นแบบว่าที่ พี่น้องรับบ่ได้เนาะบางเทื่อเราก็ต้องศึกษาเบิ่งหลายอย่างครับ
อ๋อ ผมแทรกนิดนึง ขณะนี้กลุ่มของพ่อเนี่ยหมายความว่าสหกรณ์
ครับ
เขาก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลูกขุนจำหน่ายให้
ครับ ครับ
พี่น้องท้องถิ่นเฮาทั่วไปแหละเนาะทั่วประเทศทั่วหยังแหละเนาะ
แม่น ครับครับ
ถ้าเพิ่นสนใจมากเขาก็ มีแบ่งขายพี่น้องเกษตรกรอยู่
ครับ
ตลอดแต่ว่าก็แล้วแต่ช่วงเวลาที่ แพะจำนวนแพะในฟาร์มเฮาที่พร้อมขายบ่แต่ว่ามีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ล่ะ มื้อนี้คุณพ่อกับเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเนาะ
ครับ
พ่อเนาะผู้ใหญ่บ้านบ้าน
นะ
นาโปงเนาะครับเนาะ ตำบลไซมูล
ครับ
อำเภอไซมูลจังหวัดยโสธรเฮานี่ล่ะ เอาช่องทางการติดต่อผมอยากให้พ่อผู้ใหญ่เนาะครับเนาะติดเบอร์โทรหรือมีช่องทางอะไรที่ติดต่อกับพ่อได้แน่เพราะแนะนำเลยครับผม
พี่น้องนะครับต้องการจะเลี้ยงนะครับอยากเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่าเลี้ยงแบบใดนะครับมันจั่งสิสามารถลดต้นทุนเราได้นะครับแล้วก็อยากติดต่อในเรื่อง
อืม
ตลาดจั่งซี้นะครับซึ่งผมก็เป็นคณะกรรมการสหกรณ์นะครับถ้าเบอร์ของสหกรณ์ก็045787นะครับ056 นะครับ
อืมอีกแค่รอบนะพ่อ
045787 056 นะครับเบอร์สำนักงานนะครับเบอร์สหกรณ์
นี่คือเบอร์ ครับ ครับ
นะครับถ้าเป็นเบอร์ส่วนตัวเนี่ยครับ0828613585นะครับเป็นเบอร์ของผมเองนะครับผู้ใหญ่บ้าน
อืม ตามเบอร์นี้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อผู้ใหญ่
ครับ
พ่อผู้ใหญ่ชื่อหยังก็ครับผมก็หลง
ประกิตนะครับ
<laughs> พอคุณพ่อประจิตเนาะครับเนาะผู้ใหญ่บ้านบ้านนาโปงเฮานี่ล่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณพ่อมื้อนี้ครับที่เอื้อเฟื้อสละเวลา ในความร่วมมือน่ะ หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่คิดอยากจะเลี้ยงแพะโดยตรงนะครับ บ่มากก็น้อยแล้วเนาะพี่น้องก็จะได้ศึกษาได้เรียนรู้แล้วก็พร้อมเป็นหม่องจำหน่ายสายพันธุ์แพะซึ่งราคาก็จับต้องได้มีอยู่ตลอดเรื่องราคาจังมาสอบถามคุณพ่อเพิ่นเนาะเพื่ออยากสนใจนะครับเนาะ นะครับฝากมาเป็นกำลังใจเพิ่นนำล่ะครับกับ สายงานการเลี้ยงแพะเพื่อพี่น้อง อยากทำตามมาดูงานซึ่งพ่อเพิ่นก็จัดสรรพื้นที่ได้ลงตัว แบบบ้านๆผมเบิ่งแล้วจะสามารถทำตามได้ง่ายในเงินทุนที่พี่น้อง สามารถทำได้นะพ่อเนาะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแหละครับเอาคลิปนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆเนาะจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม